กินข้าวอิ่มแล้วมาทำงานต่อ พี่หมื่นมาเก็บเชอรี่ พี่หมื่นมาเก็บเชอรี่ <laughs> บอกเก็บไปเลย ปกติยายจะเก็บเลือกเอาแต่สวยๆ ยายเลยบอกเก็บไปเหอะ เดี๋ยวยายเลือกสวยๆแช่ อันไหนไม่สวยยายจะเอาไปทำน้ำผลไม้ ปกติยายเป็นคนเก็บทุกปี ปีนี้ทำไม่ทันเพื่อนๆ แต่อากาศเย็นๆอย่างนี้ก็เก็บได้อยู่แฟนยายไม่ร้อน เปียกก็ทำลำบากอีก ให้เขาทำก่อนเด้อ นี่ได้แล้วจ้า ไปทีนี้มาทำให้เสร็จเรียบร้อย <sighs> ดีนะพี่หมื่นเก็บไอ้เชอรี่ให้ อันนั้นเก็บแช่แข็งไว้ ไว้กินสดๆ อันนี้ว่างแล้วเก็บไปทำน้ำผลไม้ ถ้าว่างอะนะ เสียดายมัน นะคะแม่ยายเขาทำก่อนเด้อ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะตัดใบมะเขือออกหน่อย ข้างล่างเนาะ เสร็จแล้วนะคะ อันนู้น ทีนี้ก็เหลือแต่ตรงนี้ 4:30 แดดออกร้อนเลยทีนี้ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ เสร็จอันนี้ก็สบายใจแล้ว ทีนี้ก็จะไปผูกมะเขือเทศก่อน ค่อยมาตัดใบมะเขือเนี่ย อันนี้ไม่สวยเลย ผักเนี่ย ไม่ค่อย ไม่บำรุงเอาแล้ว ยอดมันหายนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วจ้า นี่ เสร็จไปแล้วหนึ่งงาน ต่อไปก็เดี๋ยวไปผูกมะเขือเทศก่อน หรือว่าจะตัดใบอันนี้ก่อน ตัดใบมะเขือก่อนดีกว่า มันอยู่ตรงนี้แล้ว ตกแต่ง ตกแต่งเมื่อไหร่จะได้กินเนาะ นี่ ลูกสาว ลูกสาว คนอื่นเขาออกดอกแล้ว อันนี้ยังไม่ออกดอกเลย ยายขอทำก่อนนะ เสร็จแล้วจ้า ต่อไปก็ไปตัดในกระถางนะคะ เอ้ย จะได้กินหรือเปล่าน้อย ลูกสาว ลูกสาว เดี๋ยวไปหาเอาไอ้ฟางที่ไก่มันเขี่ยๆ ในคอกไก่มากลบก่อน มากลบหน้าก่อนนี่ มันแห้ง ยายขอตัดก่อนนะ นี่ เสร็จ ทีนี้ก็ไปผูกมะเขือต่อนะคะ ไปผูกมะเขือเทศต่อ มะเขือเทศเริ่มสุกแล้วนะคะ นู่น สีแดงๆ แล้ว ยายขอทำก่อนเด้อ นี่ ด้านโน้นของยายที่เพาะ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู เดี๋ยวทำตรงนี้เสร็จก่อน นี่นะคะ มะเขือเทศของยายที่ยายเพาะเองเนาะ มันก็สวยอยู่ ต้นใหญ่ๆ แต่ว่ามันจะช้ากว่าไอ้นั่นหน่อย เห็นไหม อันนั้นมันสุกแล้ว อันนี้มันเพิ่งจะออกลูก เพราะว่าเรามาช้าไงเพื่อนๆ เราเพาะช้า เรามัวแต่อยู่ที่เมืองไทยเนาะ มันก็งามอยู่เด้ล่ะ นี่ต้นเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย อันนั้นต้นเล็กๆ เสร็จแล้วจ้า ทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวจะรดผักก่อน เดี๋ยวก็ค่อยถอนหญ้า จะรดพวกนี้นี่ วันเดียวก็ดู วันเดียวก็ดู นี่ มันร้อนเมื่อวาน ดู โอ้ย กล้วย นู่นพี่หมื่นตักไปรดผลไม้เขา ใครจะรดไหวเนาะ เยอะแยะไปหมด มา ทีนี้จะถอนหญ้านะคะ นี่จะถอนตรงนี้ พรุ่งนี้ยายว่าจะถอนกระเทียม ไม่รู้จะเป็นยังไง แฟนยายก็เก็บไอ้นั่นไปไว้ให้แล้ว ไว้ทำน้ำผลไม้ เออ เดี๋ยว ยายไปเก็บเคอร์เรน เก็บเคอร์เรนไปผสมก่อน รดน้ำไว้ก่อน ไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรเย็นนี้ ทำเอาแถวนี้ให้เสร็จก่อนนี่ ดูราสเบอร์รี่ก็สุก เมื่อวานเก็บไม่หมดนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ถอนหญ้าตรงนี้ มันเหลือนิดนึง ถอนให้เสร็จก่อน 2 ทุ่ม 40 แล้วจ้า เสร็จแล้วตรงเนี้ย นี่ ดูตรงนี้เพิ่งจะถอนไปเองนี่ ถั่วสวยสวย ถั่วฝรั่งนี่ โอ้ย เยอะอีกแล้วเพื่อนๆ เอ้ย ดูดิ จริงๆ แค่นี้ก็พอ ดูดิ อันโน้นอีก ถั่วเวียดนามอีก <laughs> โอ้ย ทำไงล่ะทีเนี้ย เยอะเกิน ระหว่างที่รดน้ำเก็บเชอรี่ ยายจะเก็บไปทำน้ำผลไม้ เมื่อตอนกลางวัน เมื่อตอนเช้าทำแล้วมันยังเหลืออีกนิดนึง มันไม่เต็มหม้อ เก็บไปเติมให้มันเต็มหม้อ ในระหว่างที่รอน้ำยังไม่เข้าบ้าน